อ่ะ
ไปค่ะ เราไปเก็บผักหนอกกันนะคะ ที่สวน
ตรงโน้นตรงโน้น
สวนอะไรแล้วป้าม ชื่อสวนอะไรแล้วป้าม
สวนปันกัน
ปันกันออร์แกนิกฟาร์มนะคะ
แต่ว่า เออเดี๋ยวชื่อก็จะเปลี่ยนอีก เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลองดูก่อน
ได้ค่ะกันป้าม
เออโอเค
อันนี้ต้นเม่า เก็บยอดเม่ากัน ตัดตัดตัดจะได้สวย จะได้ไม่
อันนี้ยอดยอดเมานะคะ
ไม่ยับ
ยอดเมา
ยอดเม่าอร่อยค่ะ ไปเป็นยอดยาร่วงนะป้าม
อืมเอานี้ใช้นี่กันกันไกลดีกว่าอ่ะ
อุ้ย แตกดีจัง แตกหน่อดีจัง
เนี่ยเพราะว่าตัดเลยไงตัดกิ่งเลย
นี่แบบนี้เลยเหรอป้าม
ไม่ให้มันโตเลย
แบบนี้นะ
ใช่
เขือพวงค่ะ อันนี้ลูกเขือพวงนะคะ โอ้
<laughs>
สวยๆทั้งนั้นเลยผัก
เอาไปเหนาะนะ เดี๋ยวเอาไปเหนาะกับเอ่อปลาอินทรีเค็มทอด
ผักสวนนี้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวยมาก
อ่ะ <laughs>
กินสดๆเลย
กินเลยเหรอ
อื
<laughs>
ม อร่อย อุ้ยเท่าส้มโอเลยป้ามลูกนี้
อืม
โคตรจะใหญ่เลย
นั่นน่ะเอาไปเลยเดี๋ยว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 แกะเลยอ่ะอันนี้เอากรรไกรอ่ะ
เอาเลยนะ ตัดตัด
เป็นดกเลย <laughs> ลูกเท้าอุ้มหน้าอุ้มเลยอ่ะ
อู้ ใหญ่มาก
<laughs> เออ
โคตรยักษ์เลยฝรั่งยักษ์จ๊ะเอ
มีของดาวเยอะ
เรามาเก็บบวบกัน บวบเล็ก บวบอะไรนะเขาเรียก
นี่บวบกลมเนาะที่น้องสันบอกว่าผัดกับหมูอร่อยอ่ะอุ้ม
บวบกลม ใช่ อร่อยแล้ว
เดี๋ยวเอาไปอันนั้นอันหนึ่งก็เยอะแล้ว ได้แล้วสักมื้อสองมื้อ
อืมมื้อเดียวพอ
เออ มื้อเดียวได้แล้ว จะขึ้นขึ้นต้นหัวโครกอันนั้น
ใช่แหละ นี่
<laughs> ระวังหล่นมาไม่คุ้มหนา
ป้อมหันมาอีกแล้วไม่เห็น
จริงเหรออ่ะ
นั้น
ได้ไหม
ได้เย้
<laughs>
โอเค
ว่า
โอ้ยลูกว่าเป็นดอกนะแต่ว่า
เป็นดอกแล้วแต่ว่ายังไม่ออกลูก
ยังไม่มีลูกใช่ไหม
เขาบอกว่าเนี่ยคือคือปีนี้น้ำมันจะเยอะ
เออ แล้ว
พอน้ำเยอะอะต้นว่ามันจะออกดอกแสดงว่าปีนี้น้ำอุดมสมบูรณ์
หรอ อ๋อนมแมว ลูกนมแมวสุกแล้ว นี่ค่ะนี่ค่ะนมแมว
เดี๋ยวนะ นี่ข้างล่างก็มี
ลูกนมแมว กินได้เลยนะปั้มนะ
อุ้มอุ้มนี่เอามา
จะกินแล้ว
กินกินโชว์เหรอ
กินโชว์หืม
ว่าไงเต้าหู้จะเอาข้าวอาหารให้กินนะเต้าได้แล้ว
หืมอร่อยไหมกินนานละ เยอะเลย
นมแมว
มังคุดโชว์หน่อย โอ้
สดๆนะเนี่ยเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกมังคุดออร์แกนิกนะ
สดสดมากอุ้ย
ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ไก่ค่ะ
หืม อร่อยมากอืมอุ้ย
สุกพอดีเลยอ่ะสุกจากต้นเลยเราลองดูดิเดี๋ยวหล่นซะไหม
ดูตาต้นเอียดนิดเดียวนะ
ใช่
น้อยหนา สุกแล้ว อุ้ยสุกแล้วป้าม
ลองดูดิ สุกจากต้นเลยหลุดเลย
อุ้ยหลุดเลย
เราว่ามันเรามาดูอยู่ทุก้วันอ่ะเออวันนี้พอดีเลยมันให้ที่ห่อเอาไว้นะคะ
โอ ให้อ่อน น่าจะสุกแล้วหน้านี้
อืมสุกแล้วแหละเราห่อเราก็เก็บไว้เผื่อว่าเออเนี่ย
โอ้ยสุกแล้วป้าม
เผื่อว่าจะมากันนะแต่เออ
ต้องใช้กรรไกรไหม
เออเอากันไกล
โอ้ นี่ค่ะ
ได้ไหมโอเค ตรงนี้ก็มีอีกเงาะ
ดู นี่เยอะแยะเลย โอ้ยเก็บไม่หวาดไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
ไว้เล็บมือนางจ้ะ แต่ว่ายังไม่สุกนะ รอก่อน
เล็บมือนางจริงๆเลยลูกเล็กเล็ก
เล็บมือนางยักษ์หรือว่าเล็บมือนาง หันไปเร็วมองกล้องเร็ว
มิงเร็ว มิงแอบไปไหนโอ้มิงโอ้มิง มาแล้วมาแล้ว
นี
เออเก็บได้เก็บ่ได้แต่ว่าไม่รู้มันพองดียังอุ้มเอา
ว่าไม่ค่อยพอ พอแล้วแหละ
ลูกนู้นลูกนู้นลูกใหญ่แต่ว่ามันมีแบบมันยังไม่สุกดี
ต้นลูกโขบ
นี่ไงโอ้โอ้มีลูกนึง
อุ้ย ไหน
โอ้มีลูกนึงแล้วดิ แต่ว่ามันยังจริงจริงจริงยังไม่สุกดีทีแต่ว่าลูกนั้นมันยังไม่สุกดีทีหลังแต่
ลูกโขบผลไม้ไฮโซ
กิน
ประจำตระกูลที่บ้านค่ะ
กินแล้วมันจะแค้นคอไหม
หืมอร่อยมาก ชอบ
อืม ระวังแค้นนะ มิง จัดผักเหรอ
ใช่ จัดผัก สวยไหม
ไหน
นี่ไง
เออ
แล้วผลไม้
เอาอันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอากับอุ้มเอาตะกร้าของอุ้มมาไหมเนี่ย เอามาเลยเออเอาไปหมดเลยนะ อันนี้น้ำหมักขี้วัว
อ๋อน้ำหมักขี้วัวเอาไว้ทำอะไรนะ
อุ้มทำเลยทำน้ำหมักขี้วัวนะก็คือนี่นะเอาซื้อถังอันนี้มาแล้วเสร็จแล้วก็เอาขี้วัวใส่ไปหนึ่งส่วนสามแล้วก็เติมน้ำสองอีกสองส่วน
แค่นั้น
อืมแบ่งถังเป็นสามส่วน
แล้วก็เอาไว้รดเหรอ
แล้วก็หมักทิ้งไว้หนึ่งเดือนก่อน
แล้วก็
แล้วเอาน้ำขี้วัวเนี่ยไปรดผัก
อื
แล้วก็มันจะโตใบเขียวสวยเลย
ม ดีกว่าใส่พลวกเหรอ
แต่ไปเก็บมะพร้าวกันนะคะ เอาเต้าหู้ไปเก็บมะพร้าว
อ๋อ เลื่อยไปเลยใช่ไหม อ่านั่นนั่นลงมาแล้ว
ลูกนี้น่าจะได้นะ แต่ว่ามันยังไอ
ดูยังไงอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวน่าจะดูวิธีการนะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋ออันเนี้ย อันนี้ อันนี้น่าจะยังไม่ไม่แก่มากอ่ะ
ไหน ก็กินได้แล้ว
มัน
อ่อนแล้ว
ใช่แต่มันอ่อนมันยังมีเนื้อแบบเจลเจลอยู่อ่ะอ่อนเกินเนี่ยมันยังมีสีขาวๆอย่างนี้อยู่
อ่อนเกินใช่ไหมอ๋อ อ๋อ ต้องไม่ให้ขาวเหรอ
ต้องต้องหายไปให้น้อยแต่ว่าอาจจะลองดูนะเดี๋ยวลองเฉาะดู
อืมอืมลองดู
ไม่เก็บไว้ก่อน
สูตร อู้ มะพร้าว เดี๋ยวเราจะไปทำ กาแฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
อเมริกาโน่ มะพร้าวอ่อน
เดี๋ยวเก็บทลายอื่นเดี๋ยวไปเก็บทลายอื่นก่อน
อ๋อก็คืออันนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมต้นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูลูกที่
ห้าสับปะรดป้าม
อ่า
ห้า ได้ไหม
ได้ได้
ลูกนั้น เจอสับปะรดมาเก็บ มาเก็บมะพร้าว แต่ว่าเจอสับปะรดลูกเล็ก ภูแลไหม วันนี้ไม่ต้องซื้อมะพร้าว เอ้ย วันนี้ไม่ต้องซื้อผลไม้เลยค่ะ มาเอาที่สวนปั้ม ทั้งผักเหนาะทั้งผลไม้
ให้เอาที่ทลายมาเลยตัวทลายเลยตรงนั้นแหละ
นี่เหรอ
เออเลื่อยเลย เลื่อยเลยเลื่อยเลย
โอ้ย
เป็นชาวสวนได้ไหมเนี่ย
จะหล่นไหมอ่ะ
ชีวิตเป็นคุณนายอย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ย
ห้านั้น หล่นแล้วป่ะ
เออได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ครั้งแรกกับการสอยมะพร้าวนะคะ
ลองดูซิลูกมันผ่านไหม
ได้ไหม ได้ผ่านปั๊มนี้
ได้ได้ได้
นี่
อืม กินข้าวนะเดี๋ยว เออแล้วผักหน่อเราจะล้างไหม เออเอาน้ำมากินตอนนี้ ข้าวเปียกหน่อยมาเพราะว่าหุงตอนเช้า เออดีมันยังร้อนๆอยู่ กินข้าวกันนะคะ กินข้าวในสวนกัน